สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมพ์ก็อยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์แล้วก็วันนี้พิมพ์จะมาลบรอยแผลเป็นนะคะ มาดูกันเลยว่าพิมพ์จะลบที่ไหนยังไง ไปดูกันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคนพิมพ์อยู่ที่Dr.TATTOF คลินิกนะคะ ที่พิมพ์เลือกที่นี่เพราะว่าเขาได้รับมาตรฐานพยาบาลสากล AACI แล้วก็ที่พิมพ์มาทำแผลเป็นวันนี้ก็คือบริเวณหน้าท้องที่เกิดจากรอยผ่าตัด แล้วก็บริเวณหัวเข่าที่เกิดจากอุบัติเหตุค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้พิมมาลบรอยแผลเป็นด้วยโปรแกรม PicoWay Resolve ซึ่งเขาได้รับมาตรฐานรับรองจาก US FDA อเมริกา และเครื่องเลเซอร์นะคะ ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ยังช่วยเกลี่ยแผลเป็นนูนให้ยุบลง และแผลเป็นหลุมให้ตื้นขึ้นค่ะ พิมพ์ลบรอยแผลเป็นเสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น ใครที่อยากจะลบรอยแผลเป็นแบบพิมพ์พิมพ์ก็แนะนำเลยค่ะที่Dr.TATTOF จบทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นแบบไหนก็เอาอยู่ค่ะ
Preview.